สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งเบื้องหลังค่ะ เบื้องหลัง เบื้องหลัง กินต้มมาม่าค่ะ มาหม่องเฮ็ดงานใหม่ หม่องเฮ็ดงานใหม่พี่พร พักเที่ยงหมดลูกค้าเราก็เลยต้มมาม่ากินพี่น้องจ๋าง่ายๆดี เดี๋ยวพี่พันจะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ นี่จ้ะห้องครัว ห้องครัว อันนี้ก็เป็นสตูดิโอพี่น้องจ้า สตูดิโอ เดี๋ยวพี่พรก็จะพาไปย่างเบิ่งอีกเทื่อนึงเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้อง มากินต้มมาม่านำกัน อยู่เมืองนอกบ่แม่นจะพิเศษเลิศโลปานใดเด้อจ้ะกินต้มมาม่า ช่วงโควิดเฮ็ดหยังบ่ได้หลาย พี่น้อง มาม่าใส่กุ้ง เอากุ้งมาจากบ้าน เบิ่งมาม่ารสนี่พี่น้อง เผ็ดเผ็ด เผ็ดสะใจขนาดเลย น้ำแดงคลื่นอยู่ มาม่ารสเนี่ย ของเกาหลีเนี่ย เส้นมันนุ่มๆพี่น้อง เส้นนุ่มดีแต่เผ็ดสุดยอดเลย เบื้องหลัง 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 ของคนอเมริกาพี่น้องนะ กินก็ได้ยืนกินได้พี่น้องบ่ได้นั่งกินบ่มีโต๊ะ โควิดนี่เฮ็ดอิหยังนั่งเล่นก็บ่ได้ อยู่ห้องไผห้องมัน ต้มมาม่ามาเส้นเหนียวเหนียวพี่น้อง โอ้เผ็ด มามาจ้ามากินนำกันต้มมาม่า ต้มมาม่าใส่กุ้ง รสเข้มข้นสุดยอดเลยพี่น้องจ้ะ น้ำแดงกะลืดเลย เห็นบ่ มาม่าเกาหลีมันแซ่บจ้ะ เส้นมันนุ่ม เส้นเหนียวขนาดพี่น้อง อ๋อ